สวัสดีครับผม วันนี้ จะมาแนะนำเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผมสำหรับเทคนิคการสั่นตอกนะครับผมจังหวะ เรียกว่าเป็นจังหวะการสั่นตอกดีกว่าครับผมในสไตล์ของผมนะครับผม อันนี้เป็นตอก ติวคู่ที่ใช้เมื่อคืนนี้ครับ ด้ามมันสั้น <laughs> เลยไม่ได้ทำขายเขา ด้ามมันแค่ประมาณนี้เอง หนึ่งข้อหนึ่งหนึ่งนิ้วนี่ นี่ครับ ตอกติว ข้างละยี่สิบใบครับผม อันนี้ยาวสามสิบสามเซน เทคนิคการสั่นของผมนะครับผมจังหวะการสั่นนะครับผม ผมเข้าหมายปุ๊บ มุดว่ายืนเข้าหมายใช่ไหม เข้าหมายเสร็จปุ๊บ เลือก เลือกตำแหน่งที่ที่เราโอเคครับผมที่เรากะว่าตรงนี้มันมันเหมาะที่สุดแล้ว ก็ไปถึงก็ ยื่นตอกออกไปครับผมประมาณนี้ ประมาณนี้ครับผมยื่นออกไปปุ๊บ เคาะก่อนเลย สองทีแล้วก็ แล้วก็ลากลง เอาไว้ที่ข้างหัวเข่าแป๊บหนึ่ง แล้วก็เริ่มเคาะใหม่ครับผม ตัวเลย นี่ครับ ผมจะส่ายข้างบนด้วยนะ เกร็งข้อมือแล้วก็ส่ายข้างบนเหมือนทำ ทำให้เหมือนแมลงมันบิน ไปบินมาครับ แล้วก็เคาะบ้างแล้วก็ ลากลง ปึ๊บ ลากลง ลากลงมางี้ครับผม ผมจะใช้การเล่นข้อนะครับผมเล่นข้อคือเกร็งข้อมือตรงเนี้ย เนี่ยเกร็งเกร็งแขนเกร็งเกร็งข้อมือแรกๆอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่แรกๆอาจจะปวดปวดแขน ผมก็ยังปวดเลยนานๆออกทีในปีนี้เพิ่งออกหมายไปสองครั้งเอง เดือนกว่าๆสองเดือนได้ออกหมายสักทีนึงก็เอาเรื่องครับผมปวดแขนมันจะปวดแขนหน่อยนึง แต่ถ้าเราใช้เรื่อยๆมันจะเกิดความเคยชินแล้วมันก็จะไม่เมื่อยครับผมมันจะลื่นมากข้อมือเรา เนี่ยเคาะครับ เคาะ นี่ครับ ในพื้นที่กว้างๆถ้าเป็นแบบว่าริมถนนแล้วมีป่าหญ้าขน หรือป่าปือยื่นออกจากถนนไปประมาณสักห้าเมตรสิบเมตรนะครับผมใช้การยกตอกสูงๆแบบนี้เลย นะครับยกยกอย่างนี้เลยแล้วก็ เคาะข้างบนก่อนเลย ถ้ามีตัวอย่างเหตุการณ์เมื่อคืนเหตุการณ์เมื่อคืนก็ผมก็ยกอย่างนี้ แล้วก็เคาะเคาะเคาะรู้ว่ามีตัวปุ๊บมีตัวขยับปุ๊บใช้จังหวะเดิมครับผม แล้วก็ไล่ หนูเข้าใกล้เรายิ่งเบาตอกลงเบาตอกลงแล้วมาจี้ มาจี้การจี้ตอกลงพื้นเหมือนกับว่าเราบังคับให้หนูมันมาช่องนี้เรามองแล้วว่าช่องนี้คือหญ้ามันบางที่สุดเราสามารถยิงหนูได้ช่องนี้ เราใช้ปลายตอกจี้ลงไป ปลายตอกจี้จี้ลงพื้น ปลายตอกจี้ลงไปที่พื้นครับผมเนี่ย แล้วค่อยๆสั่นเบาๆแป๊บๆๆอย่างนี้ ให้หนูมันค่อยๆมาตามช่องแบบนั้นช่องนั้นนะครับผมแล้วมันก็จะมาโผล่ช่องตรงปลายตอกแล้วแล้วเราก็ยิงเอาง่ายๆ นี่ครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งเขาเรียกว่า จังหวะสั่นครับผมเป็นจังหวะการสั่นตอกของของผมนะ ส่วนตัวนะครับผมแต่ก็แต่ละคนก็มีจังหวะของแต่ละคนแตกต่างกันไป โอเคครับผมยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับผม ตอกเรียกหนูนามหาเสน่ห์ครับผมนี่ นรินทร์เชียงอ่อน โอเคครับผมสวัสดีครับ